เลยแอบซ่อนกริชไว้กับตัว พระเจ้าพิมพิสารทราบเรื่องถามตรงๆค่ะ ลูกอยากจะฆ่าพ่อเพราะอะไร สวัสดีค่ะ พบกับเผือกสีขาวนะคะ ต้องขออภัยที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดในคลิปที่แล้ว อาจจะพูดไม่ชัด เจ้าชายอภัยไม่ได้เป็นคนฆ่าพระเจ้าพิมพิสารนะคะ แต่ว่าเป็นเจ้าชายอชาตศัตรู ลูกชายอีกหนึ่งคน วันนี้เตยเลยจะมาเล่าประวัติท่านซะเลย บอกไว้ก่อน ถ้าใครเป็นคนอ่อนไหว กดพอสวิดีโอไว้ แล้วก็ไปเตรียมทิชชู่มาเช็ดน้ำตาเลยนะคะ มันเศร้าจริงๆ เริ่มพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธอันยิ่งใหญ่ มีลูกชายสองคน คนหนึ่งที่เกิดกับหญิงงามเมืองชื่อว่าเจ้าชายอภัย และอีกคนเกิดกับพระมเหสี พระนางเวเทหิ คือเจ้าชายอชาตศัตรูค่ะ ตั้งแต่พระกุมารอชาติศัตรูอยู่ในครรภ์ แม่ก็มีอาการแพ้ท้องประหลาด คืออยากดื่มเลือดของพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นสามีค่ะ นั่นไงเริ่มเรื่องมาก็โหดเลย แต่นางก็ไม่กล้าบอก และคนท้องพอเวลาอยากมันอยากจริงๆ พอนางไม่ได้กินร่างกายก็ซูบซีดหม่นหมอง จนพระราชาต้องตรัสถาม พอทราบว่ามเหสีแพ้ท้องอยากดื่มเลือดของตน โธ่ทูลหัวของพี่เรื่องแค่นี้เอง แล้วก็ให้หมอมากรีดแขนเอาเลือดให้พระนางดื่มจากเหตุการณ์ครั้งนี้โหรหลวงก็พอจะทำนายได้ว่า ทารกที่เกิดมามีดวงเป็นศัตรูกับพระราชา พระนางเวเทหิเสียใจ ถ้าลูกมันจะเกิดมาล้างผลาญพ่อแบบนี้ งั้นอย่าเกิดมาซะดีกว่า ก็เลยแอบเข้าไปในพระราชอุทยาน บีบท้องตัวเองกะจะให้แท้งค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จ พระราชาพอทราบเรื่องก็เลยเตือนสตินางว่า เรายังไม่รู้เลยว่าเด็กที่เกิดมาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วจะมาล้างผลาญเราได้ยังไง เจ้าอย่าตีตนไปก่อนไข้เลย ให้องครักษ์อารักขานางอย่างใกล้ชิด อย่าให้ทำแบบนี้อีก แล้วนางก็คลอดพระโอรสออกมา ตั้งชื่อให้ว่าอชาตศัตรู แปลว่าผู้ไม่ได้เกิดมาเป็นศัตรู เจ้าชายน้อยยิ่งโตยิ่งเป็นที่รักใคร่ ไม่มีใครคิดเรื่องที่อยากจะฆ่าเขาอีกเลย พอโตเป็นหนุ่มก็ได้เป็นอุปราช คือตำแหน่งที่จะสืบทอดเป็นพระราชาต่อไป เรื่องของเจ้าชายอชาตศัตรู เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนตรงนี้ ตัดภาพมาที่ฝั่งของพระเทวทัตค่ะ พอได้มาบวชท่านก็ไม่ธรรมดา พอนั่งสมาธิจนได้ฌาน สามารถแสดงฤทธิ์แปลงกายได้ แต่ด้วยความที่ท่านอิจฉาพระพุทธเจ้าเหรอ พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงศรัทธา พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ หรือว่าเจ้าชายที่ออกบวชพร้อมเราทั้งหกองค์ คนศรัทธามากมาย แต่ทำไมไม่มีใครถามถึงเรา จึงนึกถึงเจ้าชายอชาตศัตรู ว่าที่พระราชาคนต่อไป ถ้าเราทำให้ท่านเลื่อมใสศรัทธาได้ ลาภสักการะมากมายก็จะเกิดขึ้นกับเรา จึงแปลงกายเป็นงูไปพันรอบตัวเจ้าชาย เจ้าชายก็ตกใจกลัว ท่านเป็นใคร เราก็คือพระเทวทัต พระภิกษุในพระพุทธศาสนาไง เจ้าชายก็โล่งอก แล้วท่านจะมาพันเราทำไม ปรากฏตัวตามปกติเถอะ พระเทวทัตก็แปลงกายกลับ เป็นพระถือสังฆาติบาทแล้วก็จีวรอยู่ตรงหน้า โดยความที่เจ้าชายยังเด็ก พอเจอแบบนี้ยิ่งเลื่อมใสศรัทธา กลายเป็นโยมอุปถากพระเทวทัตตั้งแต่ตอนนั้น และแน่นอนว่าลาภสักการะเกิดกับพระเทวทัตมากมาย เป็นเรื่องธรรมดาของคนค่ะ มีเงินไม่พอ มันต้องมีอำนาจด้วย เลยคิดที่จะขึ้นมาปกครองสงฆ์แทน พระเทวทัตจึงไปทูลพระพุทธเจ้าว่า ท่านก็ถึงวัยชราแก่ง่อมแล้ว ควรวางมือแล้วไปพัก มอบตำแหน่งให้ข้าเถิด ข้าจะปกครองสงฆ์เอง พระพุทธเจ้าบอกปฏิเสธถึงสามครั้ง อย่าเลยเทวทัต ท่านก็ไม่ฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า แม้แต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ เรายังไม่ได้มอบให้ เหตุไฉนเราต้องมอบให้เธอผู้เป็นเหมือนกับซากศพ มัวเมาแต่กับลาภสักการะด้วย พระเทวทัตทั้งโกรธทั้งอับอายที่พระพุทธเจ้าหักหน้าตนท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์แบบนั้น จึงเริ่มอาฆาตพระพุทธเจ้า แต่ไม่คิดจะเปลี่ยนพฤติกรรม จึงถูกสงฆ์ลงประกาศนียกรรมก็คือถูกขับไล่ออกจากหมู่สงฆ์ค่ะ ไม่เอาแล้วไม่ให้อยู่ด้วยแล้ว พระเทวทัตคิดแผนใหม่ ขอกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม จึงวางแผนชั่วร้ายให้เจ้าชายไปฆ่าพระบิดา ท่านจะได้เป็นพระราชา ส่วนเราจะฆ่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแทน ร่วมมือกันวินวินทั้งสองฝ่าย เจ้าชายก็คล้อยตาม เพราะคิดว่าพระเทวทัตมีฤทธิ์มาก ท่านย่อมรู้อะไรต่างๆ แจ่มแจ้งแล้วแน่ๆ ก็รับปากค่ะ เลยแอบซ่อนกริชไว้กับตัว แต่ด้วยความที่เป็นเด็กมันกลัวมันตื่นเต้น พวกทหารเห็นเจ้าชายมีพิรุธดูลุกลี้ลุกลนแปลกๆ มาค้นตัวก็เจอกริชนั้น สอบถามได้ความว่าจะเอามาปลงพระชนพระบิดา พระเจ้าพิมพิสารทราบเรื่องถามตรงๆค่ะ ลูกอยากจะฆ่าพ่อเพราะอะไร เจ้าชายตอบว่าต้องการราชสมบัติอยากจะเป็นพระราชา งั้นเจ้าไม่ต้องฆ่าหรอก พ่อยกให้เจ้าตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนนี้เจ้าชายอชาตศัตรูได้เป็นพระราชาแล้ว ก็รีบไปบอกพระเทวทัตด้วยความดีใจ ท่านกลับไม่ได้ตื่นเต้นยินดี ยกให้แบบนี้จะมีประโยชน์อะไร อีกสักสองสามวัน พระเจ้าพิมพิสารได้ยึดบัลลังก์ท่านคืนแน่ๆ เราควรจะฆ่าท่านให้ตายไปเลย และพระเทวทัตได้แนะนำวิธีการให้ โดยให้จับพระเจ้าพิมพิสารคุมขัง ตัดพระกยาหาร พระเจ้าอชาตศัตรูทำดังนั้น จับพ่อตัวเองคุมขัง นอกจากแม่ใครก็ห้ามเยี่ยม แต่พอพระนางเวเทหิรู้ข่าว แอบเอาอาหารไปให้โดยซ่อนไว้ในชายพก พระราชาที่คอยฟังข่าวว่าพ่อตายหรือยัง ยังพะยะค่ะ เพราะพระมเหสีแอบเอาอาหารไปให้ จึงห้ามแม่เอาอาหารเข้าไป พระนางแอบเอาอาหารซ่อนไว้ในมวยผมบ้าง ไว้ในรองเท้าบ้าง พระราชารู้ก็ห้ามทำมวยผม ห้ามสวมรองเท้าเข้าไป สุดท้ายนางใช้วิธีทาตัวด้วยอาหาร ให้พระเจ้าพิมพิสารเลียเพื่อประทังชีวิต พระราชารู้จึงห้ามไม่ให้แม่เยี่ยมแล้ว พระนางก็ร้องไห้ เจ้ารู้ไหม ตอนที่เจ้ายังเล็ก แม่อยากจะฆ่าเจ้าเพียงใด พ่อเจ้าก็ห้ามไม่ให้ฆ่า เจ้านี่เกิดมาล้างผลาญพ่อจริงๆ พระเจ้าพิมพิสารแม้จะไม่ได้กินอาหาร แต่ด้วยความที่พระองค์บรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็มีความสุขจากฌานเวลาเดินจงกรมค่ะ ยังมีผิวพรรณวรรณะที่เปล่งปลั่งผ่องใส พอพระราชารู้จึงให้ช่างตัดผมกรีดเท้าทั้งสองของพ่อ เอาน้ำมันผสมเกลือทา ให้เดินบนฐานร้อนๆ ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารเจ็บปวดทรมานเกินจะทนไหว ท่านก็สวรรคตค่ะ และในวันนั้นเอง พระมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรู คลอดพระโอรส พอท่านทราบข่าวก็เกิดความรักท่วมตัวและหัวใจ คิดได้ว่าตอนที่เราเกิดพระบิดาก็คงรู้สึกแบบนี้ จึงสั่งให้ทหารไปปล่อยตัวท่านทันที แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทุกอย่างมันสายเกินไป พระราชาก็ร้องไห้ไปถามพระมารดา ถามท่านว่าตอนที่ลูกเกิดพ่อรักลูกไหม พระนางเลยบอกว่าเจ้าลูกโง่ เจ้าพูดอะไร ขนาดแกเป็นฝีที่นิ้ว พ่อท่านยังใช้ปากดูดให้ ทั้งน้ำเลือดน้ำหนอง ท่านยังกลืนเข้าไป ยิ่งรู้แบบนี้ พระราชายิ่งร้องไห้หนักค่ะ ได้จัดงานศพให้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนพระนางเวเทหิก็ตรอมใจ ตายตามสามีไปในเวลาไม่นาน ตั้งแต่พระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อตาย ก็ไม่ได้นอนหลับสนิทอีกเลย ยิ่งรู้ข่าวว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบ ท่านก็ยิ่งระแวงว่าตัวท่านจะโดนด้วยหรือไม่ พอจะนอนก็เหมือนนอนอยู่บนแผ่นเหล็กร้อนๆ มีหอกมีหลาวมาแทง เหมือนเปลวไฟในนรกอเวจีร้อนถึง เหมือนธรณีจะสูบทุกฝีก้าว ความสุขแม้แต่วินาทีไม่เคยมีแก่พระองค์ ท่านจึงต้องการพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็ไม่กล้าพอ เพราะคิดว่าตัวเองทำผิดไว้มาก หมอชีวกะโกมารภัจจึงเป็นคนอาสาพาไป พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในสวนอัมพวัน ระหว่างทางเงียบสงัด จนพระราชาระแวงว่านี่หมอชีวกะจะหลอกเรามาฆ่าหรือเปล่า ไหนหมอบอกว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับพระภิกษุจำนวนมาก ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไร พอถึงที่หมายพระเจ้าอชาตศัตรูได้เห็นภาพที่น่าประทับใจ พระพุทธเจ้านั่งท่ามกลางหมู่สงฆ์นับพัน แต่ไม่มีใครทำเสียงอึกทึกใดๆ พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงธรรมแก่ท่าน พอฟังจบท่านจึงแสดงตนว่าจะขอเป็นอุบาสกตลอดชีวิต และกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงยกโทษที่ท่านทำกับพระบิดาให้ พอท่านเสด็จกลับไป พระพุทธเจ้าจึงตรัสกับหมู่สงฆ์ว่า ถ้าพระเจ้าอชาตศัตรูไม่ฆ่าพระบิดา ท่านจะได้บรรลุธรรมหลังจากฟังธรรมจากเราจบ แต่แม้ท่านจะไม่ได้บรรลุธรรม แต่ก็นอนหลับได้อย่างปกติแล้วท่านยกเลิกการสนับสนุนพระภิกษุพวกพระเทวทัต แล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตั้งแต่ตอนนั้น รักและศรัทธาในพระพุทธเจ้าสุดหัวใจ ชีวิตของท่านได้ดำเนินต่อไป มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย พอพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พวกอำมาตย์ก็กลัวว่า พระราชารักพระพุทธเจ้ามากๆ ถ้ารู้ข่าวแล้วจะหัวใจสลาย เราค่อยๆบอกท่านดีกว่า จึงเตรียมที่ให้พระราชานอนอย่างสบาย แล้วค่อยๆบอกข่าวว่าพระเจ้าข้าขึ้นชื่อว่าสัตว์ผู้พ้นจากความตายไม่มี บัดนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วณเมืองกุสินารา พระราชาสดับแล้วก็เป็นลมไป พอฟื้นขึ้นมาก็ถามว่าพวกเจ้าพูดอะไร อำมาตย์บอกอีกครั้ง พระราชาจึงสลบไปถึงสามครั้ง พอฟื้นขึ้นมาก็สยายผมเอามือทุบอกคร่ำครวญวิ่งไปในระหว่างทางเหมือนกับคนบ้า เห็นที่ต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยประทับก็คร่ำครวญว่าท่านนั่งแสดงธรรมอยู่ไม่ใช่หรอ โปรดมาระงับความทุกข์ของข้าพระองค์เถิด ข้าพระองค์มาแล้วนี่ไง ทำไมไม่ตรัสอะไรแก่ข้าบ้าง ท่านก็คร่ำครวญอยู่นาน จนได้สติว่าจะทำแบบนี้ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ จึงได้นำอัฐิพระพุทธเจ้ามา สร้างสถูปไว้บูชา แล้วก็ได้ทำกุศลใหญ่โดยการอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งแรกนั่นเองค่ะ เรื่องนี้อาจจะจบไม่สวยเท่าไหร่เพราะสุดท้ายพระเจ้าอชาตศัตรูก็ถูกฆ่าโดยลูกชายของท่านเอง แล้วก็ต้องตกนรกหมกไหมไปใช้กรรมในนรกอเวจีไม่จบไม่สิ้น และลูกของลูกท่านก็ฆ่าพ่อต่อไปถึงห้าชั่วโคตร จนชาวเมืองเห็นว่าราชวงศ์เนี้ยเป็นราชวงศ์ล้มตระกูล ไม่มีประโยชน์ที่จะให้ปกครองบ้านเมืองอีกต่อไป ก็เลยช่วยกันฆ่าพระราชารุ่นที่ห้าค่ะข้อคิดในเรื่องนี้คงหนีไม่พ้นการเลือกคบคน พระเจ้าอชาตศัตรูมีมิตรที่เลวทราม พาตัวเองไปทำผิดทำพลาด แล้วก็ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ใครที่ว่าการเลือกคบคนไม่สำคัญต้องคิดใหม่แล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นการไม่คบคนพาลไม่ถูกจัดให้เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งที่จะเป็นมงคลกับชีวิตเราหรอกค่ะ ใครฟังแล้วได้ข้อคิดว่ายังไง อย่าลืมพิมพ์ตอบมาในคอมเมนต์นะคะ ไปรออ่านนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดู แล้วก็กดติดตามกด subscribe ช่องเผือกสีขาวไว้ แต่อยากให้ทุกคนได้เดินทางไปด้วยกันตลอดเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าอยากฟังเรื่องราวของใครอีก พิมพ์บอกไว้นะคะ เตยจะไปค้นหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟัง กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนตรงนี้ไว้จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะคะ